สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับมาเบิ่งงัวทองแม่นี่ครับลูกสองค่าทอง ลูกสองค่าทองสูงร้อยสามสิบห้าครับทองอยู่ที่เจ็ดเดือนแล้วครับหนาดีอ้างดีถ่ายต้นๆครับมือนี้เปิดถึกๆครับ สองหมื่นหกพัน ผู้ใดสิรับ ฝ่าวโทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อพี่น้องเด้อจากเศร้าแปดห้าร้อยเอา สองหมื่นหกพัน ครับพี่น้องครับมือนี้ สองหมื่นหกพัน เพราะว่าขายหมูเพิ่นออกไปหมดแล้วนี่ เอาตัวนี้ สองหมื่นหกพัน ผู้ใดสิรับ ถูกดี เชื่องดีหนาดีสดดี ท้องดีอีกต่างหากหนางาม เปลี่ยนเข้าให้แล้ว สองหมื่นหกพัน ครับฟ้าวตัดสินใจด่วนครับเอาไปเฮ็ดแม่บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนังดี โพนๆอ่างๆครับท้องเจ็ดเดือนแล้วเล็บงามอยู่เด้อนมสี่เต้าผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว อ่าสนใจโทรหาบ่าวตึงเลยครับ สองหมื่นหกพัน ครับพอซื้อแห้งครับพอซื้อแห้งครับ สองหมื่นหกพัน เป็นราคาลดแลกแจกแถมครับราคานี้ลดแลกแจกแถมครับผู้ใดสิรับครับ เพราะว่าขายหมูเพิ่นออกไปหมดแล้วครับ ซุ่มลงคลิปไปขายหมดแล้วครับยังงัวท้องตัวเดียว สองหมื่นหกพัน ก็เอาครับมื้อนี้ครับฝ่าวโทรเด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นหกพัน งัวประกันท้อง ประกันท้องประกันหู้เชื่องดีกินหญ้ากินเฟืองดี งัวดีบ่มีปัญหาครับผู้ใดกำลังมองหางัวทองไปไว้กินน้องไปไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ นิสัยดีๆแนวนี้บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ สนใจเป็นเจ้าของได้ครับ งัวพอดีเลี้ยงครับบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยครับอยู่ช่วงกลางๆพอดีพอดีครับส่ำนี้ครับ ลูกออกมาหนาปึด เพราะว่าแม่หนังหนาเด้ครับแม่หนังหนาครับ ลักษณะดีครับเขาสวยครับหน้าโหนกเขาสวย หูสั้นครับแถบหูดำหนังหนาขนเรียบหนังหนาขนเรียบ มักเพิ่นหูเพิ่นเชื่องครับแล้วก็เพิ่นท้องนะครับ สองหมื่นหกพัน ไผสิรับเนาะติดต่อบ่าวตึงเข้ามาเด้อตาเขาแล้วเดี๋ยวสิไปส่งครับมื้อนี้ครับด่วนครับพี่น้องครับ